เลอสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเราของเล่นนะคะ ฮู้ฮู้เราจะรีวิวตัวไหนกันก่อนดี เริ่มจากข้างบนสุดเลย นั่นก็คือ buffalo ของเรานะคะ ควายไทยสีดำ ตาดึงตึงโปะ อันนี้คือ dinosaur มีน้ำ dinosaur ว้าว dinosaur นะคะ ตัวนี้คือ หมาตำรวจตาแดงแตงแต้ว อุ้ย น่าจะหมาตำรวจน่าจะทำหน้าที่จนหมดแล้ว ส่วน อันนี้น้องๆรู้จักกันอยู่ใช่ไหมนี่คือพี่ Duck เป็ดน้อยนะคะ ตะดึง อ้าว เต้นโชว์หน่อยสิเราต้องให้เขาเต้นโชว์ใช่ไหม ทูดู ตะดึง ว้าวเป็ดน้อย ฮัลโหลเป็ดน้อยน่ารักไหมคะ จุ๊บจุ๊บเป็ดน้อย อ้าว อันนี้พี่เป็ดน้อยนะคะนี่ dinosaur dinosaur ของเรา โอ้โห ดูขาเขาดิถึงขาเขาจะสั้นนะแต่เขาก็เดินได้เร็วนะดู เดินเร็วไหม นี่เป็นไงเดินไวมากเลย ถึงขาแต่ช้าสั้นแต่ฉันเดินเร็ว นี่สโลแกนตัวขาสั้นตัวต่อไป ฮู้ฮู้ อ้าว โห เสียงดังมากเลยไดโนเสาร์ลายเสือ ใครๆก็รู้ว่าเจ้าคือลายเสือนะไดโนเสาร์ โอ้โห มันตัวยังใหญ่เลยแล้วก็มีไฟตรงลิ้นแล้วก็มีเนี่ยเดินได้ด้วยนะน้องๆ โอเควันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย